เริ่มน้อยลงเรื่อยๆ
ก็ผมเกิดปี 47 ใช่
47 บาทบิดหลักร้อยเริ่มเลยค่ะ 2,000 บาทท่านแรกเริ่มแล้ว ไหนคะ 2,500 บาท 3,000 บาทค่ะ เท่าไหร่นะคะ 3,500 บาทครั้งที่หนึ่ง เอ้ยนี่ด้านหลังค่ะ 9,000 บาทครั้งที่หนึ่ง 10,000 บาทค่ะครั้งที่หนึ่งเฮ้ย เอาแล้ว รายได้ทั้งหมดเลยเดี๋ยวน้องปิงเอาไปทำบุญนะคะคุณแม่ค่ะ
เฮ้ยเขาลุ้นอยู่
จ๋า
มีใครต่อไหม
<laughs> ปิง เป็นพี่พี่ประมูลทับเลย
จริงเหรอ ไม่
ปิงก็เล่นเองไงถ้าปิงได้ปิงก็จ่าย
อ้าว
<laughs> ปิงได้ปิงก็จ่ายเลย
ไม่เดี๋ยว ผมจ่ายแยกอีกที
เดี๋ยวจ่ายเดี๋ยวไปสมทบทุนร่วมทำบุญด้วยกันนะคะตอนนี้ 10,000 บาท อยู่ที่พี่ท่านนี้ครั้งที่หนึ่ง ไหนคะไหนคะคุณพี่เสื้อดำ
ว้าว
15,000 บาทครั้งที่หนึ่ง 20,000 ครั้งที่หนึ่งเอาแล้ว
แต่รูปนี้สวยนะ
รูปสุดท้ายแล้วนะคะคุณพี่ เหมือนฉันอยู่ในอะไรสักอย่างหนึ่งชอบจังเลยชอบอะไรแบบนี้เลย อ่ะ 20,000 บาทครั้งที่หนึ่ง เราจะมาร่วมทำบุญกันในวันครบรอบอายุ 19 ปีของน้องปิงกิตตนัน 30,000 30,000 บาท 30,000 บาท ครั้งที่หนึ่ง 30,000 แล้วนะว้ายแต่แล้วคุณพี่เท่าไหร่คะ 32,000 บาทครั้งที่หนึ่ง 35,000 บาท 35,000แล้วลูก 35,000 แล้ว 35,000 บาท ครั้งที่หนึ่งนะคะ เหมือนตอนนี้มีคนเตรียมกันอยู่ว่าเธอใส่สิปึ๊บเธอใส่สิ 35,000 36,000 บาท
ก็อื้อหือ
ตอนนี้มูลค่า
เหมือน อะไรรู้ไหมเหมือนเวลาสโมสรจะซื้อนักเตะอะแบบแข่งกันซื้อ
เราจะให้น้องปิงประทับรอยจูบไว้บนนี้ เผื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าดีไหมคะคุณพี่ เผื่อคุณพี่ได้ 36,000 ไปน้องปิงจูบแก้มตัวเองได้ไหมอ่ะ
จุ๊บแก้มตัวเองเหรอ
จูบแก้มตัวเองในรูปมันดูน่ารักสุดๆมันดูเขิน
จริงเหรอ
ปึ๊บ 100,000 36,000 บาท ครั้งที่หนึ่งนะฮะ 37,000 บาท น้องปิงจุบแก้มหนูต้องจุบแก้มแล้ว เออ เอาแล้ว ทุกคนถ่ายรูป
เฮ้ยจริงเหรอ
ทุกคนถ่ายรูปเลย จุบแก้มตัวเอง
จุ๊บแบบ
แก้มลูกไม่ใช่ปากลูก แก้มอยู่ตรงนี้
อ๋อ จุ๊บแก้ม
จุบแก้มตัวเอง
เนี่ย
น่ารักมาก 37,000 บาท ครั้งที่สอง
มาแล้วมาแล้ว
มีคนบอกว่ายกเลย ยกเลย และรูปนี้รายได้เราจะนำไปทำบุญให้แบบเด็กพิการนะคะ ซึ่งเด็กพิการของเราเนี่ยก็ไว้เท่าไหร่คะคุณพี่ 40,000 บาท ว้าย คุณพี่อยากให้ปิงทำอะไรกับรูปใบนี้ คุณพี่พูดเลย เดี๋ยวเราบอกให้น้องทำ 40,000 บาท ครั้งที่หนึ่งว้าย คุณพี่เตโล่งใจเลยค่ะว่าแบบรูปแรกฉันปิดไปได้ 20,000 บาท 40,000 บาท 42,000 บาทใช่ไหมฮะ ครั้งที่หนึ่ง และมีใครสู้ตรงนี้ไหมคะ คุณพี่เขาคุยกับเพื่อนอยู่แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง อาจจะแบบว่ามีการดีลลับกันเกิดขึ้นเนาะคุณพี่เนาะ
อ๋อแบบ
ดีลลับกันเกิดขึ้นจ๋า
นี่ไงแล้วก็ ไปแชร์กันป่ะแบบ
ไปแชร์แล้วยังไงตัดส่วนนี้ให้เหรอ
หาไม่แชร์เลยเหรอ อ๋อเออว่ะมันได้อันนี้อันเดียวอ๋อ
มันแชร์ไงลูกมันได้แค่รูปเดียว
อ๋อ
แบ่งครึ่งเหรอ
อ๋ออย่างนี้เหรอเฮ้ยหน้าผมขาดแล้ว
โอ้ ย งั้นเราจะประมูลอีก 10 รูป แซวเล่นแซวเล่นเราเหลือแค่รูปสุดท้ายแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ 42,000 บาท ครั้งที่2แล้วนะคะ เราจะได้มาร่วมทำบุญกันเนอะ <laughs> ในวันเกิดเนาะ ในวันเกิดของน้องปิงเนาะ
อืม
หนูคาดการณ์ไว้ไหมว่าหนูอยากจะไปทำที่ไหนบ้าง หนูอยากจะแยกไหมหรือหนูจะเป็นก้อนเดียวเลย บริจาคให้แบบเด็กพิการอะไรเงี้ย
ก็ต้องคุยกับม้าอีกทีอะใช่ต้องคุยกับม้าก่อน
ใช่ไหม นะคะ 42,000 บาท อ๋อหิวน้ำจังเลย
เออ <laughs> อันนี้สุดท้าย
เผื่อแบบในช่วงเวลาตัดสินใจได้อะไรอย่างเงี้ย
โอเค
ให้หนูนับละกันให้หนูนับ
อ่ะ อันนี้ครั้งที่เท่าไหร่สาม
ครั้งสุดท้ายแล้วลูก
โอเค ห้าทีอันนี้นะครับครั้งที่
หนูหาเลขก่อน 42,000 บาทแล้วหนูค่อยหา
ฮะ โอเค ได้รูปนี้นะครับตอนนี้ประมูลอยู่ที่42,000 บาทครั้งที่สามครับ
เย้ เคาะเลยนะคะ
โอ
เรียน้เชิญเลยนะคะ ได้ทำบุญร่วมกันกับน้องปิงนะคะ เชื่อว่าพี่ๆทุกคนในที่นี้แหละ ก็ถือว่าได้ทำบุญด้วยกันแล้วนะคะ แค่มา